แต่เพราะไอ้พลังลี้ลับคนนี้สำคัญมากทุกคนก็ต้องคล้อยตามหมดไม่มีใครกล้าขัดขืนทักษิณก็ต้องยอมเห็นไหมครับ
โอ้ โอ
เพราะฉะนั้นบุรุษลึกลับคนนี้
้ โอ
เป็น้ใคร
โอ
จึง้ทำให้ทุกคนต้องเข้าแถวหมดนะครับ
โอ
เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเที่ยวนี้เนี่ยอย่ามองข้ามมาเป็นเด็กนะครับมีพลังที่ลี้ลับอุ้มชูอยู่นะครับถ้าพวกนั้นมีฤทธิ์มีเดชตัวเองก็จะมีฤทธิ์มีเดชได้รับถ่ายทอดมาด้วย
้ อ๋อ
ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเมื่อวันที่14 ไม่ถึง48ชั่วโมง
ค่ะ
เขารีบจัดการให้มีเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาก็เดินเกมเร็วมากคนอื่นตั้งตัวไม่ทันหรอก
ใช่ค่ะ คือวัน
แต่เขาสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ที่ 14 ช่วงเย็นเนี่ยเรียกพรรคร่วมเข้าไปที่บ้านจันทร์เลย
เรียก เข้าบ้านจันทร์สองล่าแล้ว
ใช้เวลาหารือ 3 ชั่วโมงหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นมีการเปลี่ยนตัวเป็นคุณอิงแล้วก็ตกเย็นพรรคร่วมก็แถลงข่าวร่วมกันว่าจะสนับสนุนคุณอิงเป็นนายกคนที่ 31
ก็ใช่ครับ และเกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดานะครับ เกมที่มีพลังลี้ลับสนับสนุนอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ
คนที่เสนอให้เอาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ค
เออเนี่ยอยากรู้มากเลย
ือคุณหนูนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
โอ้
คุณหนูนี่เอาข้อมูลใครเป็นคนสั่งคุณหนูให้มาเลือกคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อ๋อ
แต่เพราะไอ้พลังลี้ลับคนนี้สำคัญมากแล้วพอคุณหนูพูดทุกคนก็ต้องเข้าแถวหมด
แปลว่าใจจริงคุณทักษิณก็จะเอาคุณชัยเกษมอย่างที่ว่านั่นแหละแต่มีการมาเปลี่ยนให้เป็นคุณอิงและคุณทักษิณก็ต้องยอมเอาลูกสาวตัวเองมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ เพราะทุกคนพอคุณอนุทิน ต้องการ ให้เป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ย
อิง อืม
ทุกคนก็ต้องคล้อยตามหมดไม่มีใครกล้าขัดขืนทักษิณก็ต้องยอมเห็นไหมครับ
โอ้ โอ
เพราะฉะนั้นไอ้
้
บุรุษลึกลับคนนี้
โอ
เป็น้ใคร
โอ
จึง้ทำให้ทุกคนต้องเข้าแถวหมดนะครับ
โอ
เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเที่ยวนี้เนี่ยอย่ามองข้ามมาเป็นเด็กนะครับ
้ อ๋อ
มีพลังที่ลี้ลับอุ้มชูอยู่นะครับสร้างบุญคุณไว้กับคนนั่นแหละครับมีมิตรไมตรีคนเราเนี่ยมีพวกมากหนทางก็กว้างถ้าพวกนั้นมีฤทธิ์มีเดชตัวเองก็จะมีฤทธิ์มีเดชและรับถ่ายทอดมาด้วยและอยู่ๆคุณอนุทินไปเสนอ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหากคุณทักษิณเนี่ยธรรมดาแกกล้าไหมครับไม่กล้าหรอกครับ
อืม ใช่
นี่เพราะมียาดี และคุณทักษิณก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้และทุกคนก็ฟังแถลงเข้าแถวหมดเพราะฉะนั้นหลังจากที่แถลงรอบแรกว่าคุณชัยเกษมใช่ไหมครับ
อืม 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 ใช
ก็มาเป็นอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เรียบร้อยภายในเวลาที่รวดเร็วมากแค่พริบตาเดียวนะครับ
่
ตอนที่เป็นไตเนี่ยก็จะไม่ไหวอยู่แล้วฮะแต่นี้มาบวกโควิดกินอะไรไม่ได้เลยเห็นน้ำเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดินไปไม่ได้นะฮะพอเดินปุ๊บต้องเกาะเตียงเลยพี่ชายผมดูในโทรทัศน์ก้านตองเนี่ยกินแล้วดีก็ได้ของพี่เนี่ยโอ้บางวันปวดหัวก็มาปุ๊บปวดตุ๊ดเดี๋ยวนี้ไม่มีปวดหัวนะฮะผมไม่ปวดหัวแล้ว